อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเฮียยานะคะ นี่เฮียทำอาชีพอะไรนะคะ
ขายผักครับ
นี่เป็นพ่อค้าขาพ่อค้าค้าผัก
ขาย ขาย ค้าผักท่าไมโคร
ค้าผักนะคะต้องเรียกว่าค้าผักเพราะว่าเฮียแกขายส่งอย่างเดียวนะเฮียไม่ขายปลีกนะเฮียขายเป็นคันคันรถเลยนะคะนี่
ครับ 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 <laughs> คันรถเลยอ่ะ
ถ้ายังไงอย่าลืมฝากถ้ายังไงแวะเข้าไปช่วยอุดหนุนเฮียได้นะคะ ที่ตลาดใหม่ชลบุรีนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงมาก็ยังไม่ได้คุยกันจริง ๆ จังๆสักทีเลยว่า
ใช่ครับ
อะไรถึงทำให้เฮียอยากได้รถรุ่นนี้
อยากแต่งให้มันสวย
อ๋อเฮียไปดูที่ไหนมาอะไรยังไงมาถึง
ไปดูที่ร้านเจ๊หญิงครับจัดตรง
ตอนแรกเลยอะนะ
ใช่ครับ
ที่ว่าเฮียยังไม่ได้ซื้อรถเลยอะนะ
ใช่ใช่ก็ search เข้าไปดูในเพจนะครับ
อ๋อ
ว่าเอา
คือหลักๆเฮียเขาไปแอบดู
ใช่
เพจร้านแล้วเฮียเขาก็ไปแอบดูช่องมาก่อน
ใช่ ใช่ใช่ไป search ดูมาก่อนแล้วก็ไปถอยรถรุ่นนี้มาครับ
อ๋อ พอเฮียถอยรถมาเสร็จปั๊บเฮียมากับเจ๊เลย
ใช่ครับมาก็บอกอยากได้ทรงในร้านอ่ะเอารถในร้านทรงนี้ครับ
จ้ะ จ้ะก็คือว่าเฮียมาปั๊บทีนี้เราหยอดยาเฮียเลยปุ๊บเลย <laughs> เฮียเลยโดนเลยบอกเฮียอันนี้ดีเฮียบอกเอาครับอันนี้ดีเฮียบอกเอาครับสมชื่อเลยเฮียบอกเจ๊หญิงจัดให้
<laughs> จัดจัด จัดครับ
<laughs> เฮียเขาก็มาแบบมากับเจ๊เนาะมาแบบธรรมดาเฮียมาแบบไม่ได้อะไรเราก็เข้ามา
เดี๋ยวจัด ครับผม ธรรมดานะ ก็ เสร็จงานก็ถอยรถแล้วก็มาที่ร้านเลยขี่กลับมาที่ร้านเลยเลยครับ
โอ้โห โอ้โหขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยที่ยังเห็นไหมนึกถึงกันก็คือเราบอกแล้วว่าการรีวิวการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะหญิงก็พยายามจะบอกว่าสินค้าบางอย่างสับเปลี่ยนได้แต่เราขอดูสภาพแล้วก็ส่วนบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเราอยากแนะนำให้มาดูหน้าร้านเพราะว่าหนึ่งสิ่งมันมีของหลายแบบหลายเกรดอยู่ที่เราจะเลือกเพราะตอนแรกก็เลือกเฮียบอกเฮียนะเฮียถ้าเฮียแบบลักษณะนี้เฮียต้องโหลดหน้าโหลดหลังนะไม่งั้นขี่ขาไม่ถึงเฮียก็บอกครับ
ครับครับผม ครับครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ อยู่ที่เรา ใช่ อ่า
ถามอะไรเฮียบอกครับอย่างเดียวไม่มีหลวมเลย <laughs> จ้ะบอกเฮียเนี่ยโช้คมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เฮียบอก
เอา เอา เอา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 อย่างนี้
เอาอย่างเดียวเจ๊บอกไหนๆเอาแล้วเอาให้สุดถ้า
เอา เออเจ๊บอกเจ๊
ไม่สุดนะ
ใช่
ไม่ต้องจัดแน่อ่ะ
เจ๊บอกเอาให้สุดเอาต้องเอาให้เสร็จ
<laughs> โอเคอ่ะลองมาดูว่านี่ยังมีโครงการว่าจะทำเพิ่มนะเดี๋ยวอันนี้ให้ดู
ใช่ครับ
EP แรกไปก่อนของเฮียยาค้าผักนี่ตั้งชื่อเรื่องให้ก่อนเฮียยาค้าผัก
ครับผม
ไม่ใช่ค้าอย่างอื่นนะอันนี้ค้าผัก <laughs> จ้ะตามมาด้วย มาดูตอนแรกเลยดีกว่าว่าชุดบนนี้นะคะเนี่ยยังทรงเดิมอยู่เพราะเฮียบอกว่าเดี๋ยวลองขี่แบบเดิมๆใช้ไปสักพักหนึ่งอยากจะบอกว่านี่นะไม่อยากจะโม้รถเฮียสุดทุกคันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รถเล็กยันรถใหญ่นะนี่รถใหญ่ก็สุดทุกคันนะจะบอกเลยแอบเห็นมาแล้ววันนั้นโอ้โหเป็นไงฟอร์จูน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ลอง พอจะ
Monoblock เป็นไงโอ้โหแค่เห็นล้อเห็นแม็กก็ เดี๋ยววันหลังจะลองพาไปชมนี่จ้ะนี่ชุดบนเดิมๆเฮียบอกให้ขี่เดิมๆเดินดีกว่าเจ๊บอกงั้นมึงเดินเอ้ยไม่ใช่
ครับ
<laughs> จ้ะ เป็นของแท้เดิมก็คือเป็นฝาแท้ชุบสับเปลี่ยนมือเบรกชุบแต่น็อตสแตนเลสเนี่ยเฮียบอกเจ๊เปลี่ยนทั้งคันเลยเป็นสแตนเลสเงินของราชาน็อตสปอนเซอร์หลักไม่รักได้ไงเนี่ยจ้ะตามมาด้วยด้านหน้านะคะด้านหน้าก็จะเป็น ชิวหน้าแต่งเฮียบอกชิวเดิมสูงเกินไปผมไม่ชอบเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นชิวแต่งแล้วก็ด้านหน้าก็จะ ตัดด้วยคาร์บอนบางส่วนเพราะวันนั้นที่เฮียมาบางส่วนไม่มี
ไม่มีใช่
สองเฮียบอกว่าเดี๋ยวลองค่อยๆทำวันนั้นโดนรถมาก็เยอะแล้วแล้วไหนจะมาโดนของแต่งอีกอ่ะตามมาด้วยด้านหน้านะคะนี่ก็ ด้านหน้าเฮียก็บอกอ่ะผมเอาจานสับสับไหมเฮีย
ครับ
เฮียบอกสับครับ <laughs> ของชุบสับไหมเฮียเฮียบอกสับครับ <laughs> เฮียบอกโดนอย่างเดียวเลยจ้ะเนี่ยนะคะจริงๆคันนี้ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายเนาะเฮียแต่คือทำทุกอย่างแล้วให้มันลงตัว
ครับ ใช่ ลงตัวทุกอย่างครับ
ใช่ค่ะก็คือมันลงตัว
ครับออกไปแล้วก็ดูดีแล้วไม่ต้องหรูหราแต่ดูดีครับ
นะเน้นแบบเรียบหรูดูดีจ้ะ
ใช่ครับ
ตามมาด้วยด้านนี้ค่ะตามมาด้วยด้านนี้ด้านนี้ก็แน่เป็นไงท่อเดิมเฮียบอกไม่เอาขี่ไม่สนุกขี่ไม่ได้ไม่งั้นจะเดิน ก็โดนท่อพี่กู่ไปท่อเดิมนะคะเป็นท่อสร้างคอไทเทเนียมแท้แล้วก็จุกไทเทเนียมนะคะเป็นท่อกู่ตัวนี้ก็จะเป็นผ่าหมกนะคะพี่กูบอกซื้อเสร็จแล้วก็เป็นท่อมึงอะไรไม่ใช่ท่อกู <laughs> ล้อเล่นจ้ะแล้วก็นี่นะคะกันเลนกันดีดนะคะก็คือหญิงจะแนะนำถ้ารถใหม่ๆนะหญิงแนะนำให้ใส่เลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะหินมันก็จะดีดเข้าไปในเครื่องแล้วยิ่งการรักษามันก็จะยิ่งลำบากเนาะเฮียเนาะแต่นี่เฮียรถเฮียเหมือนไม่ได้ใช้เลยอะรถใหม่มากเลยอะ
เข้าไป ใช่ใช่ใช่ ใช่ ส่วนมากจะจอดครับเพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้
ที่บ้านมีหลายคันนะเนาะเฮีย
ใช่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 
มันจะต้องมีพระเอกอยู่
ไปอีกอยู่คันหนึ่ง
พระเอกอยู่คันหนึ่งสายลุยไงไม่ว่าฝนตกแดดออกน้ำท่วมเราขี่ได้หมดใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่ให้ดูให้ดูเห็นไหมขนาดตรงนี้ยังเปลี่ยนเลยเห็นไหม เราบอกแล้วว่าเก็บรายละเอียดทุกจุดจริงๆนะคะเนี่ยนะคะด้านในเนี่ยเราเปลี่ยนหมดเลยนะ ตามมาด้วยด้านหลังนะคะตัวนี้โช้คหลังก็จะเป็นตัว G Series เอ้ย G Racing แม่ค้าเริ่มสับสนแล้วเว้ย G Racing นะคะตัวนี้ตัวท็อปสุดของ YS นะคะก็คือปรับ3จุดตัวตรงรุ่นของ X-Max โดยตรงนะคะ ขนาดความยาว 310 เพราะว่าโช้คเดิมมันสูง 350 เนาะเฮีย
ใช่สูงมากครับ
สูงมาก
แล้วขาจะยันไม่ถึงครับ
ใช่ ถ้าเราจัดทรงรถไม่ดีน่ะ ต่อให้รถแพงรถดีแค่ไหนมันก็
ใช่ใช่
ขี่ไม่เหมาะเนาะเฮีย
ใช่ใช่แล้วถ้าขาไม่ถึงก็จบแหละ
ใช่ จบเลยจริงๆ เนี่ย เห็นไหม แล้วก็นี่นะคะ arm ก็ยังเป็น arm เจาะ อุด arm ก็เป็นอลูมิเนียมน็อตก็คือไล่เก็บหมดทุกจุดจริงๆ เดี๋ยวนี่เฮียบอกมีแผนอยู่แล้วนะ ไม่รอดแน่นอน
ไม่รอดแน่
ล้อแม็กเดี๋ยวขอใช้ไปก่อนสักพักหนึ่งนะ
เดี๋ยวรอชุดสีครับน่าจะเป็นชุดสี
ได้แต่ตอนนี้เฮียบอกกำลังนอนคิดอยู่นอนฝันอยู่ว่าสีอะไร
ใช่
ถูกสเปค <laughs> จ้ะเฮียเปิดสวิตช์โชว์ไฟท้ายหน่อยค่ะนะไฟท้ายเป็น LED นะคะ จริงๆเนี่ยมีแค่ไม่กี่คันเองนะ ถ้าขี่ไปเนี่ยเห็นไฟท้ายอย่างเงี้ย
ใช่
ชูดเข้าไปได้เลยมาจากที่ร้านแน่นอน
ไปถ้าไม่มีครับถ้าไม่เจอ
น้อยน้อยค่ะ เป็น LED เป็นไฟท้ายแต่งนะคะ ตัวนี้ ชุดหนึ่ง 5,500 บาทค่ะ เป็น LED แล้วก็ตามมาด้วยด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น ฝากรอง ที่ หุ้มคาร์บอน ปกติชิ้นเนี้ยชิ้นเดิมอ่ะเขาจะแยกชิ้นกันเป็น2ชิ้น แต่อันเนี้ยเราอ่ะสั่งโรงงานคาร์บอน ให้เขาหุ้มไปเลยชิ้นเดียว 1 เพื่อไม่ให้มีปัญหาก็คือบางทีอ่ะชิ้นเล็กๆอ่ะมันเปิดไงเฮีย
ใช่ใช่มันเปิดใช่
ใช่ค่ะ มันชอบเด้งมันชอบเปิด ถ้าเราหุ้มไปอย่างนี้ ดูแลรักษาง่ายเรื่องหินเรื่องฝุ่นใช่ค่ะ
ใช่เพราะทีเดียวจบเลย
ออกแบบมาคือให้มันลงตัว แล้วก็เราก็เปลือยฝาแข็งด้านล่าง เพราะฝาแข็งด้านล่างปกติจะเป็นสีดำ
ใช่
อันนี้เราก็เป็นฝาแข็งยิงทราย โชว์ด้านในแล้วเราก็ไล่น็อตสแตนเลส มันก็จะโชว์ทุกอย่างมันลงตัวนะ แล้วก็ไม่มีเขาเรียกอะไรผลข้างเคียงที่ว่ากลัวหินจะเข้าไปโดนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ไม่มีค่ะไม่มี เพราะว่าเราก็ยังใช้ฝาครอบที่ว่าเป็นฝาครอบเต็มอยู่
ครับ
ไม่ต้องกลัวหิน ไม่ต้องกลัวน้ำไม่ต้องกลัวอะไร แล้วก็งานฝั่งนี้ก็คือจะเป็นงานแท้ชุบสับเหมือนเดิมนะคะ หลักๆ คันนี้ก็โหลดหน้าเนาะเฮียเนาะ
ใช่ครับโหลดหน้า
ใช้ใส่อัปเกรดโช้คหน้าของ YDS ตัวโหลดตัวชุดอัปเกรด
ใช่ ใช่ครับ
ณวันหนึ่งอยากกลับมาทำเดิมก็ยังทำได้ แล้วก็เป็นกันตกก็เป็นกันตกหุ้มคาร์บอน เพราะว่าถ้าเป็นสีดำด้านแป๊บเดียวมันก็ถลอกแล้ว
ใช่ใช่ชอบ
สีดำด้านดูแลรักษายากจริง
แต่นี้มันก็จะโดดเด่นหน่อยเพราะว่ามันก็เป็นสีดำ
ๆ ใช่ค่ะ มันก็จะเงา
ใช่ครับ
แล้วก็เบาะปาดก็เป็นเบาะปาดเฮียยุทธอ่อนนุช46 นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่า ด้านล่าง โอเค นี่นะคะ ด้านล่างเราก็ใส่ตัวกันอยู่บล็อกไว้ เพราะจริงๆอ่ะของเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะไม่มีมาให้
ไม่มี
มันจะเปื่อยๆ ใช่ค่ะ แล้วเราก็คือ สั่งโรงงานให้ทำออกมาเผื่อเวลากันของมันไหลบางทีเราไปตลาดไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้มันไหลไปรวมกันค่ะ แล้วเป็นไงเฮียนิ่มไหม
นิ่มนิ่มครับ
ไม่แข็งเนาะ
ไม่แข็งนุ่มนั่งสบายครับ
ใช่ เนี่ยแล้วก็
สบาย
ช่วงโค้งด้วยนะคะเขาปาดแล้วเขาปั้น
ใช่ครับ แล้วแล้วเข้ารูปเข้ารอยนั่งสบายมาก
ค่ะ เนี่ยเห็นไปไหนนะไปกับเจ๊นั่งสบายเอาบอกแล้วมีเมียดีเอ้ยมีเมียสวยไม่เท่ากับมีเมียเข้าใจไม่มีใช่ไหมเฮีย
ใช่เจ๊บอกอยากได้อะไรจัดอย่างเดียวเลย
น่ะเห็นไหมถูกต้องใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยแหละเมียที่คุณคู่ควรกับเราถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้ามีเมียสวยแล้วเขาไม่เข้าใจเราก็เท่านั้นแหละเนาะเฮียเนาะจ้ะ
ตั้งแต่ตรงนี้ถ้าเขาไม่ ถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็จบเหมือนกัน
ใช่ถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็จะลำบากใจทีเนี้ยจะเกิดการโกหกกันขึ้นมาเจอประจำนะบอกว่าซื้อของไป10,000มันบอกเจ๊ถ้าเมียผมมาเจ๊บอกมัน
ใช่
2,000 พอนะและทีนี้วันหลังเมียมันเสือกพาเพื่อนมันมาซื้อเนี่ยที <laughs> โอ้โห
งานเข้า
ใช่งานเข้าเลยแป๊บเดียวเองเข้าโกกหูเนี่ย
ถ้ารถ ถ้ารถทุกคันนี่จะเจ๊ไปด้วยตลอดเพราะเจ๊จะสั่งเอาตลอด
ส่วนใหญ่นะไม่มีขัดนะ
ใช่ ไม่มีขัดใช่
ส่งเสริมอีกต่างหากบอกเลยนี่แล้วมีกระจกไอ้นี่ด้วยนะ
ใช่ครับ
จากเราเอากระจกเดิมออกแล้วเราก็ใส่เป็นเขาเรียกกระจกหลบจ่ามันก็สามารถมองเห็นแต่มันอาจจะไม่ได้ชัดเท่ากระจกเดิมแต่อย่างน้อยคือถ้าถามว่ารถมีกระจกไหมมี
นี่นะ
เฮียขอฟังเสียงหน่อยขอฟังเสียงหน่อยว่ารถเดิมเป็นยังไง ขาตั้งแน่เลยเฮีย <laughs> ประจำเลย มันเล้าใจจริงๆใช่ไหมเฮีย
ใช่
เวลาขึ้นขาตั้งคู่มันเป็นแบบนี้ทุกทีเลยมันต้องเดี๋ยวนะ แป๊บ ต้องล็อกอะไรนะ เอานะไอเราก็ ยังทำไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ช่างมัน ประมาณนี้ หลักๆก็ประมาณนี้ จ้ะเฮียบอกเดี๋ยวคอยดู EP หน้าเลยว่า
จะมีชุด
มีอะไรเพิ่มเติมตรงไหน
เดี๋ยว เอาไว้คอยดูดีกว่า
เอาไว้คอยดูดีกว่า
แอบไว้ก่อนเลย
เฮียบอกว่าขอหมกไว้ก่อนหมกไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวรอดูว่าของเฮียนี่เติ้ลต้องเขียนเลยนะ EP 1นะ เฮียยาค้าผัก <laughs> <laughs> รู้กันรู้กันจ้ะเอาเป็นว่าถ้ายังไงเดี๋ยวให้เฮียฝากร้านหน่อยเผื่อใครที่ว่ากำลังหาช่องทางการติดต่อขายส่งเผื่อถ้ายังไงอ่ะติดต่อเฮียได้เลย
ครับผม ใช่ครับ
เฮียบอกเลย
มีร้านขายผักตลาดใหม่ชลบุรีครับมีเบอร์ติดต่อ 098-864-6491 ขายส่งครับ ครับผม
ได้ค่ะถ้าเกิดว่าใคร ฟังไม่ทันเดี๋ยวเบอร์โทรจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะว่าเผื่อแบบอยากติดต่อสอบถามในการค้าส่งผักนะคะพวกผักนะติดต่อเฮียได้เลยถ้ายังไงรับรองว่ามีราคาพิเศษให้แน่นอนจ้ะ
ครับ ใช่ใช่ครับผมมีราคาพิเศษแน่นอนครับครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเจ๊หญิงจัดให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หญิงจัดให้ด้วยจะได้มีกำลังใจแล้วก็พามาดูรถใหม่ๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากช่องติดตามหญิงดีกว่าว่าเป็นเพจร้านก็เป็น YNG RACING หรือว่าจะทัก Facebook ส่วนตัวหรือว่าจะทักไลน์หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วถ้ารถใหม่นะแล้วอยู่ไม่ไกลอะหญิงตามที่หญิงบอกทุกคลิปวิดีโอเลยนะหญิงอยากแนะนำให้เข้ามาคุยกันมากกว่า
ใช่
บางทีการพิมพ์มาเฮีย
พิมพ์มันไม่ใช่ไม่ใช่จะมาสัมผัสเองอ่าใช่
มันไม่เท่ากับ นะ ใช่ใช่ถูกว่าบางคนมาเราพิมพ์ไปอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดว่า
เออ ใช่
เราถามคุณมีงบประมาณเท่าไหร่คะบางคนก็จะหาว่าเราดูถูกไปอีกแต่เขาไม่ได้มาฟังน้ำเสียงแต่พอถ้าได้ฟังน้ำเสียงคุณก็จะรู้ได้เลยว่าเราไม่ได้ดูถูกคุณนะแต่เราจะได้จัดสรรปันส่วนว่า
ใช่ใช่ แต่อยากให้มาที่ร้านเองดีกว่าครับเพราะว่าเราจะได้จัดแล้วว่าถูกใจไหนเราก็เออเลยใช่ถ้าพิมพ์กันจะไม่ค่อยรู้เรื่องอ่า
คุณชอบแบบไหน ใช่ ค่ะ ถูกต้องใช่เฮีย
ใช่อ่า
ขอบคุณ
มา
วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณเฮียด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะงั้นวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้อ๋ออย่าลืมอีกแล้วนี่โถเอ้ยนี่นะคะเหมือนเดิมผลิตภัณฑ์คาเกะดูนู่นดูนู่นนะคะเงากว่าฉ่ำกว่าลื่นกว่ากบขนแมวได้ดีกว่านะคะกบขนแมวได้ถึง
ครับผมครับ
60% เลยนะคะราคาก็อยู่ที่1กระปุก990 บาท2กระปุกนะคะลดทันที 20% ถ้ายังไงก็สามารถทักเข้าเพจคาเกะได้เลยหรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามหญิงเองก็ได้นะคะ รับรองว่าของใช้ดีจึงต้องบอกต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานชิ้นดำดำด้านชิ้นเงาหรือว่าเป็นเบาะสามารถขัดเคลือบได้หมดนะคะยิ่งเคลือบยิ่งเงายิ่งเคลือบยิ่งวาวโอเควันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนหลักเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ